ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart
ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวกรณีที่เน็ตไอดอลชื่อดัง
ครับ
ไปโพสต์ข้อความเชิญชวนให้เล่นพนันออนไลน์แล้วก็ถูกเรียกเข้ามาเนี่ยถูกตำรวจเรียกหลายต่อหลายรายแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยตำรวจออกหมายเรียกแน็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 กเธอคนนี้เป็นเน็ตไอดอลสายเซ็กซี่ค่ะให้มารับทราบข้อหาชักชวนเล่นพนันหลังจากที่มีการโพสต์ข้อความเชิญคนเล่นพนันออนไลน์นะคะทางด้านน้องแน็กแน็กเนี่ยพบกับเข้าพบกับพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคุณผู้ชมคะหลังจากที่ให้ปากคำรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จก็เดินทางกลับนะคะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรทีนี้ทางด้านพลตำรวจตรีอำนาจบอกว่าวันนี้ทางด้านน้องแน็กแน็กเนี่ยให้การรับสารภาพบอกรับจ้างโพสต์ลิงก์เว็บพนันจริงได้ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนทำมา สองสาม เดือนแล้วก็รู้ว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแต่ทำเพราะต้องการหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวต้องส่งน้องเรียนหนังสือต้องรักษาแม่ที่ป่วยอยู่ด้วย ทีนี้คุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายคนนะเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเน็ตไอดอลต่างๆเนี่ยปอนนิพนธ์นะแล้วก็แฟนสาวหรือว่าน้องประภาวีหรือว่าออยรอยจูบเชอรี่สามโคกนะคะซึ่งก็มีการเรียกมาโดนข้อหาผู้ใดช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันระวางโทษจำคุกสองปีปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ศาลเนี่ยตัดสินลงโทษสี่คนให้กักขังสองเดือนเพราะเห็นว่ามีเด็กและเยาวชนเข้าไปเล่นตามคำชักชวนของเหล่าคนดังจำนวนมากคุณผู้ชมคะอ้าวกรณีแบบนี้คือบางทีเนี่ยเจ้าตัวรู้ไหมว่าผิดรู้ทั้งรู้แต่บอกว่ามัน
บางคนรู้แต่บางคนก็บอกว่าไม่รู้
บางคนก็บอกไม่รู้
ก็แค่แบบเออเห็นเขาอยากให้โพสต์แล้วก็โพสต์เฉยๆเราไม่รู้ว่าเป็นการชักชวนหรือดึงคนเข้าไปเล่นเว็บ
แล้วมันง่ายมันสะดวกอืม
พนัน อ่ะข้อกฎหมายเป็นไงฮะข้อนี้อ้างได้หรือเปล่ามิสเตอร์ฆ่าโง่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับกระผมสงกาญอัจฉริยทรัพย์หรือมิสเตอร์ฆ่าโง่ในข่าวเย็นประเด็นร้อนสวัสดีครับพี่ปุ้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
น้องทิมครับ เห็นบอกว่ามีเรื่องของการพนันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่องเลยฮะ
ขออนุญาตส่องดูนิดนึงครับ กลับเข้ามากับข่าวเย็นประเด็นร้อนนะท่านผู้ชมครับต้องบอกพูดเรื่องเรื่องการพนันนี่ผมไม่อยากพนันเลยท่านผู้ชม ผมบอกว่ากฎหมายการพนันตามพรบการพนันพศสองสี่เจ็ดแปดเนี่ยท่านผู้ชมครับผ่านมาเกือบร้อยปีไม่มีการแก้ไข อย่างกรณีเน็ตไอดอลนะครับที่กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเขาก็ซิปมา มีทั้งหมดสามสิบรายครับแต่เมื่อวานนี้ที่บอกพี่ปุ้มบอกว่าน้องทินบอกว่ามีสองรายอันดับแรกคุณพันนารายณ์นะครับฉายามดออย รายที่สองชื่อคุณกรรณิกาฉายาแน็กแน็ก ปรากฏว่าพอคุณตำรวจไปเชิญมาปุ๊บบอกว่าแหมคุณตำรวจดิฉันนี่ยากจนเงินก็ไม่มีจะซื้อข้าวซื้อของทำยังไงดี ท่านผู้ชมฮะเรื่องแบบนี้มักเกิดขึ้นเนืองๆนะครับอ้างไม่รู้ต้องบอกว่าในทางกฎหมายฟังไม่ขึ้นครับซึ่งการที่เราเนี่ยนะครับไปชักชวนผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะการโฆษณาทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเล่นการพนันโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกกับท่านผู้ชมฮะผู้ใดชักชวนก็ดีนะครับหรือมีการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันจะมีกฎหมายครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่สองพศสองห้าหกศูนย์ตามมาตราสิบสี่นะฮะเขาบอกว่าผู้ใดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงในการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือข้อมูลอันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ รวมทั้งในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนอีกครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่สามนี่นะครับก็โทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ถามว่าทำไมต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องอีกสอง สองฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์กับฉ้อโกงประชาชนรู้ไหมฮะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในมูลฐานที่ปปง ที่ย่อมาจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเขาจะสืบตามไปยึดและอายัดทรัพย์สิครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับที่น้องบอกว่าโอ๊ยฉันน่ะไม่รู้ไม่รู้กฎหมายก็มาชักชวนอยากได้เงินฟังไม่ขึ้นครับเห็นไหมครับที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเสี่ยปอปาที่มีการไล่เอาเงินมากองตั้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 งศาลอาญาพิพากษาจำคุกตั้งเป็นสิบปีแล้วก็ทรัพย์สินถูกยึดอายัดหมดและน้องที่ใครก็ตามนะครับมีการช่วยโฆษณาและเงินช่วยเหลือปุ๊บจะมีความผิดตามประมวลอาญามาตราแปดสิบหกคือเป็นผู้สนับสนุน
ฮะ ครับ
รับโทษสองในสามส่วนเชียวนะครับดังนั้นอย่าไปทำเลยครับแต่สิ่งที่เราฝากมากพี่ปุ้มน้องทินครับ
ครับ
กฎหมายการพนันผ่านมาเกือบร้อยปีอะ
อืม
พี่ปุ้มกับน้องทินคิดว่าแก้ไขไขไขได้ไหม
อืม
ร้อยกว่าปีแล้วยังไม่แก้ไขอะสมัยก่อนย้อนไปร้อยปีสองสี่เจ็ดแปด
ฮะ
พรบการพนันน่ะ
ฮะ
ขณะนั้นเนี่ยสองปีหรือปรับไม่เกิน สองพัน สูงนะทำไมไม่แก้ไขปัจจุบันนี้คนถึงได้เกรงกลัวไง
อืม
อืม
คนถึงไม่เกรงกลัวเลยท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องฝากฝ่ายนิติบัญญัติเลยนะครับอย่างกฎหมายที่ล้าหลังมากๆไม่ว่าเป็นพรบการพนันพรบอาวุธปืน
ครับ
คนถึงไม่เกรงกลัวกันนะครับเพราะว่าผ่านมาเกือบร้อยปีกฎหมายไม่มีการแก้ไขไงครับ
ค่ะ
อ่ะรอความหวัง
ที่จริงแล้ว ถูก
จากรัฐบาลใหม่
เชื่อไหมว่าจะมีการแก้ไขได้ไหม อ่า
ไม่แน่ใจฮะต้องดูฮะต้อง
ต้อง
แน่ไหมใช่ไหม
ดูหน้าตารัฐบาลใหม่ก่อนฮะ
ดู ๆมัน
ดังนั้นดังนั้นเรามาพนันกันไหม
อาจารย์
อ้าว
ไม่ได
ไม่เอาอาจารย์
อาจารย์
้ไม่ได้ไม่ได้การพนันสิ่งไม่ดีแต่
นะฮะ ครับผม
เออ
ที่ดีที่สุดพรุ่งนี้
คือ
วันเสาร์เที่ยงห้านาทีดูฆ่าโง่ทางช่อง เจ็ด HD
ค่ะ
เดือดร้อนครับไม่รับความเป็นธรรมนึกถึงรายการถกไม่เถียงข่าวเย็นประเด็นร้อน ทางช่อง เจ็ด HD เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
ครับ
สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้า ถึง สิบแปดนาฬิกา
ค่ะ
ครับ
ทุกวันดูกันจันทร์ถึงศุกร์ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart